สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอยันม่า 39 แรงนะครับผมมาจัดโปรโมชั่นอีกหนึ่งคันนะครับผม ยันม่า EF 393T นะครับผมขนาด 39 แรงม้าเครื่อง 3 สูบไดเรกนะครับผมระบายความร้อนด้วยน้ำระบบเกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 8 เกียร์นะครับรุ่นนี้ครับผมรุ่นนี้คล่องตัวนะครับ เกียร์ใต้พวงมาลัยนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ single shuttle นะครับ ปี 56 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับในราคาเบาๆครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับผม เครื่องแจ๋วๆเลย เครื่องไม่เขียงไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับผม ยางหน้าหลังสวยนะครับแทบจะ100%เลยครับผมยาง อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับผานหลังเป็นผาน6นะครับผมของช่างหุยนะครับ โครงสวยใบสวยนะครับ ใช้กันยาวๆ หลังคาไม่มีแตกนะครับ สภาพแจ๋วๆนะครับผมสภาพพร้อมใช้เลย เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับไฮดรอลิกดีครับผมในราคา 205,000 บาทนะครับ 205,000 บาทนะครับผมราคานี้ส่งให้ฟรี 300 กิโลนะครับราคานี้ส่งให้ฟรี 300 กิโลนะครับผม 205,000 บาทครับราคาเบาๆเลยคันนี้ครับผมท่านใดสนใจก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับติดสักสีเลนครับผม การไปมาสะดวกนะครับ ท่านใดมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงโทรมาครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ จากใจ PC Tractor ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ